เรื่องราวของน้องวัวตัวหนึ่งที่เขาสามารถท่องโลกไปได้โดยมีพายุเป็นตัวชี้นำ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมสำหรับ Artwork Lore Story ของยูกิโอในวันนี้นะครับผมจะเอาแบบว่าเรื่องราวของน้องวัวตัวหนึ่งมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งผมอ่าน story แล้วมันตลกมากเลยครับท่านผู้ชมคือตลกด้วยสงสารด้วยแล้วก็เออดูขำๆด้วยนะครับก็เลยแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะเอาเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์ให้กับท่านผู้ชมฟังด้วยของในไทยผมไม่แน่ใจว่ามีใครทำไปหรือยังนะเออแต่ว่าวันนี้ขอเอามาเล่าในสไตล์ของตัวเองก็แล้วกันนะครับคือเรื่องราวเนี่ยครับมันจะวาดด้วยน้องวัวตัวหนึ่งครับผมมันจะมีน้องวัวนะเป็นตัวเอกหลักของคลิปนี้เลยครับแล้วก็จะมีเป็นคุณลุงที่อาจจะมีแซมๆเข้ามาในเรื่องราวของการ์ดด้วยนะครับซึ่งการเล่า lore story นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องของพวกการ์ดนู่นการ์ดนี่ใช่ไหมแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมอยากเอาคำพูดของปริมคุงมาใช้นะครับขอให้ท่านผู้ชมถอดสมองทิ้งไปนะครับผมเพราะนี่มันรายการพักสมองแน่ๆเลยเนี่ยเพราะคลิป lore story คลิปนี้เปรียบเสมือนเป็นคลิปพักสมองนะครับผมเนื้อเรื่องจะไม่แบบมีความเครียดอะไรเลยนะมันอาจจะมีดราม่านิดๆหน่อยๆให้เราพูดถึงให้เราแบบตลกแล้วก็ยิ้มแบบมุมปากนิดหน่อยนะเท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าน้องวัวเนี่ยเขาต้องเจออะไรบ้างซึ่งน้องวัวตัวเนี้ยต้นตอจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในการ์ดที่ชื่อว่าพายุยักษ์นะครับซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้จักการ์ดใบนี้กันอยู่แล้วอ่าซึ่งพายุยักษ์เนี่ยมันก็เป็นพายุที่พัดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะทำลายการ์ดเวทมนต์กับดักอะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะแต่ว่าพอมาเป็น artwork ปุ๊บเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของน้องวัวที่โผล่มาใน artwork แล้วก็มันไม่ได้โผล่มาแค่การ์ดใบนี้ซะด้วยครับผมแล้วมันไปโผล่ในการ์ดอื่นๆอีกมากมายโดยที่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับไม่ใช่เราท่านผู้ชมอาจจะตาดีแต่ผมไม่ได้สังเกตจนได้มาอ่าน story ที่จะทำคลิปนี้แหละหรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับมองข้ามไปเหมือนผมนะเดี๋ยวเราก็ไปรู้จักน้องวัวที่จะไปปรากฏอยู่ใน artwork ของการ์ดต่างๆกันดีกว่าครับผมอ่ะเริ่มกันได้เลยครับณสถานที่แห่งหนึ่งเป็นฟาร์มที่มีผู้คนอยู่จำนวนเล็กน้อยมีวัวตัวหนึ่งเดินอยู่ในที่โล่งและเขาก็มองเห็นว่ามีพายุยักษ์ที่จับจ้องมาที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้อยู่โดยวัวตัวนั้นมองเห็นพายุแล้วแต่ว่าเขาไม่ได้มีความสนใจอะไรกับพายุที่จะโหมเข้ามาข้างๆของวัวตัวนั้นมีคุณลุงคนหนึ่งพยายามรีดนมวัวตัวนั้นอยู่และเขาก็ไม่ได้สนใจพายุอะไรขนาดนั้นมันก็คงเป็นเหมือนลมใหญ่ๆลมยักษ์อันหนึ่งที่พัดมาแล้วก็คงพัดไปแต่ความเป็นจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้นพายุนั้นคือพายุเฮอริเคนที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงในชั่วพริบตามันสามารถพัดบ้านได้ทั้งหลังแม้ว่าบ้านจะปลิวไปทั้งหลังแล้วแต่คุณลุงก็ยังหมกมุ่นอยู่กับการรีดนมวัวจนพายุได้พุ่งเข้ามาในบริเวณใกล้เคียงตอนนี้ทั้งบ้านทั้งต้นไม้หรือแม้กระทั่งผู้คนที่อยู่บริเวณนั้นถูกพายุซัดไปโดยเป็นภาพที่น่ากลัวมากคุณลุงที่ไม่ได้รู้ดำรู้แดงอะไรเกี่ยวกับพายุที่มีความรุนแรงเกินกว่าที่เขาคิดนั้นได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะลมมันไม่แรงไปหน่อยเหรอขณะที่คุณลุงกำลังคิดแบบนั้นอยู่เขาได้หันไปเขาก็เห็นพายุระยะประชิดซึ่งพายุนั้นกำลังจะโหมทั้งเขาและวัวตัวโปรดของเขาไปโดยที่ เขาไม่สามารถที่จะต่อต้านพายุนี้ได้อีกต่อไปเพราะมันสายเกินไปแล้วและในที่สุดทั้งลุงและวัวตัวโปรดของเขาได้ถูกพัดพาไปกับพายุยักษ์พายุนี้มันกลืนกินทุกสิ่งในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นต้นไม้รถม้ามนุษย์ผู้คนต่างๆในหมู่บ้านตกเป็นเหยื่อของพายุยักษ์อย่างน่าสงสารและน่าเห็นใจแน่นอนว่าแค่ลำพังวัวธรรมดาตัวหนึ่งและมนุษย์ตัวกระจ้อยร่อยไม่สามารถทำอะไรกับพายุยักษ์เหล่านี้ได้พายุยักษ์ที่พัดบรรดาผู้คนต้นไม้และวัวนั้นได้ไปปะทะผสมกับพายุที่มีชื่อว่าพายุหมุนกำแพงทรายพายุยักษ์และพายุหมุนกำแพงทรายค่อยๆรวมตัวกันเป็นหนึ่งพายุหลังจากนั้นพายุที่มีสองพลังนี้รวมเป็นหนึ่งมันก็แตกออกมาเป็นพายุสองลูกซึ่งจะเรียกว่าพายุยักษ์กำแพงทรายก็ได้ซึ่งพายุยักษ์กำแพงทรายนี้มีอำนาจในการทำลายล้างที่สูงมากพายุนี้ยังเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆและผู้เสียหายที่เกิดจากพายุยักษ์กำแพงทรายนี้ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆพายุยังคงพัดไปอย่างต่อเนื่องตอนนี้มันเริ่มกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่ามังกรพายุหมุนในร่างที่เป็นพายุของมังกรตัวนี้เต็มไปด้วยผู้เสียหายจำนวนมากคุณลุงถูกพัดไปไหนก็ไม่รู้แต่เจ้าวัวตัวนั้นยังอยู่ในคลื่นพายุของมอนสเตอร์ตัวนี้แม้ว่าจะถูกพายุกลืนกินอยู่นั้นแต่เจ้าวัวก็ไม่ได้ใส่ใจกับอะไรเท่าไหร่เพราะคิดว่าสุดท้ายแล้วเมื่อพายุจบลงนั้นมันก็คงร่วงไปที่พื้นแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตได้ดังเดิมอย่างมากก็คงแค่ขาหักละมั้งแต่ในขณะที่คิดแบบนั้นพายุได้พัดรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆเจ้ามังกรพายุหมุนซัดผู้ที่อยู่ในพายุของมันกระเด็นกระดอนออกไปบริเวณรอบข้างแน่นอนว่าวัวตัวนั้นก็ถูกพัดพากระเด็นไปเช่นกัน มันกำลังจะตกลงสู่พื้นและเรื่องร้ายๆก็คงจะได้ผ่านไปอย่างที่วัวตัวนั้นได้คิดเอาไว้แต่ทันใดนั้นเอง มีพญานกอินทรีขนาดใหญ่เข้ามาจับวัวตัวนั้นเอาไว้แน่นอนว่าเจ้าพญาอินทรีจะเอาวัวตัวนี้ไปเป็นอาหารเย็นอาหารเย็นอาหารเย็นของมันอย่างแน่นอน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  ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับเรื่องราวของน้องวัวที่ถูกพายุพัดไปนะครับเออคือเป็นวัวที่มองโลกในแง่ดีมากว่าแบบอยู่ในพายุยังไงสักวันเราก็ต้องรอดเราจะต้องหลุดมาให้ได้เลยนะแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้และคุณลุงหายไปไหนไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยววัวเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ในขณะที่กำลังจะ landing นั้นน่ะก็มีเจ้านกตัวใหญ่เนี่ยเอาวัวไปเป็นอาหารเย็นของมันนั่นเองและผมขอปิดท้ายด้วยภาพที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชะตากรรมของน้องวัวนะนั่นคือภาพนี้ครับผม โอ้ยบอกได้เลยว่าอ่านแล้วบันเทิงมากๆเลยนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงครับผมกับน้องวัวตัวนี้นะครับตลกไหมหรือว่าจะสงสารมันดีนะอ่าก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็แตกเป็นหลายๆเสียงได้นะครับซึ่งผมอ่านแล้วผมตลกว่าแบบเอ้ากูอ่านมาตั้งนานแล้วทำไมมันจบลงแบบนี้วะนะครับผมอ่าว่ากันไปตามนั้นนะสำหรับ Lore Story ของในคลิปนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะพักสมองครับผมเรื่องราวมันไม่ได้มีความ dark อะไรขนาดนั้นหรอกนะอ่าซึ่งแบบในเรื่องของ Monster ยูกิโอ เนี่ยการล้มหายตายจากก็คงเป็นเรื่องปกติไปอะไรประมาณนั้นแหละครับผมหวังว่าจะเป็นเรื่องขำๆนะครับที่พอจะฆ่าเวลาให้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาฟังได้คิดยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมในส่วนของ Lore Story เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ